MT16 นิต้า มานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ คุณครูต้าคือชื่อที่เด็กๆใช้เรียกตอนที่ต้าได้มีโอกาสไปเป็นครูอาสา นอกเหนือจากการสอน ต้าได้มองเห็นคุณครูที่ตั้งใจมอบความรู้ให้กับเด็กนักเรียน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากเห็นเปลี่ยนแปลงเลยคือ คุณภาพชีวิตของบุคลากรครู สวัสดิการที่ดีขึ้น ปริมาณงานที่เหมาะสม และการพัฒนาการสอนให้ทันสมัยและเข้าใจง่าย ต้าเชื่อว่าการพัฒนาครู คือการวางรากฐานที่สำคัญสำหรับความรู้และอนาคตของนักเรียนไทย ขอบคุณค่ะ
MT16 นิต้า มานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ อายุ 25 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ MT16 นิต้า มานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณริชากรนินปัก จากห้องเสื้อ Riches by ริชากร
และผู้ที่ชนะรางวัล Miss Brilliant Beauty by True 5G ได้แก่ MT16 นิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
วันนี้กองเชียร์เธอเยอะมากเลยนะคะ เสียงข้างๆเวทีเสียงดังมาก
มาพร้อมกองเชียร์นะครับ
ขวัญใจเจ๊รวยของคนอำนาจเจริญคนแรกได้แก่ MT16 นิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ค่ะ และผู้ที่ชนะรางวัลคนที่2นะคะ ได้แก่ MT12 ออนอรณพรรณ ณ เชียงใหม่ค่ะ ขอแสดงความยินดี
รางวัล
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
รับไปเลยนะครับขวัญใจเจ๊รวยของคนอำนาจเจริญครับ
มีการแจก2คนด้วย
เป็นรางวัลเงินสด 50,000 บาทนะครับพร้อมสายสะพายและดอกไม้ อย่างที่บอกครับเจ๊รวยตัดสินใจไม่ได้ต้องเป็น2ท่านจริงๆ
เลือกไม่ได้
MT16 ค่ะ นิต้า มานิตา ดวงคำฟาร์เมอร์
เหลืออีกเพียงแค่ 4 ที่เท่านั้นนะครับสำหรับ top 12 ของเรา ต่อกันที่คนที่ 9 ครับ ยินดีกับ 6 นิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์อายุ 25 ปี ส่วนสูง 173 เซนติเมตร สาวงามจะมาในรอบชุดราตรี Evening Gown Competition สักครู่เดียวครับ
MT16 นิต้า มานิตา ดวงคำฟาร์เมอร์ MT1 ขอเสียงปรบมือให้กับ MT16 นิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ค่ะ
สองสาวงามเข้าไปสู่ top 5 ของเราแล้ว เหลืออีก 3 ที่เท่านั้นครับ มาต่อกันที่ท่านที่ 3 เลยครับ แสดงความยินดี
มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ที่จะได้ครองมงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2565 และเป็นทูตการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมคนใหม่ ขอเชิญหมายเลข MT16 ค่ะ
เลือกนะครับคำถามข้อ 2 3 4 หรือ 5 ครับ
หมายเลข2ค่ะ
ข้อ 2 นะครับ 30 วินาทีนะครับ และนี่คือคำถามของคุณครับ
องค์การเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติได้ประเมินไว้ว่าทุกๆ 3 เดือนของการล็อกดาวน์ที่ผ่านมา จะมีผู้หญิงทั่วโลกต้องทนทุกข์ทรมาน จากการใช้ความรุนแรงในครอบครัวถึงราว 15 ล้านคน ถ้าคุณได้เป็นนางสาวไทย ซึ่งต้องเป็นตัวแทนของผู้หญิงทุกคนในประเทศ คุณจะมีส่วนในการทำให้ปัญหาดังกล่าวลดลงได้หรือไม่อย่างไร
ค่ะสำหรับการที่เกิดการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ มันเกิดเพราะว่าผู้หญิงถูกปลูกฝังว่าเราจะต้องเป็นคนที่ยอมคนจะต้องอ่อนแอ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ไม่เลยค่ะ เราจะต้องต่อสู้แม้กระทั่งเพื่อความรักหรือเพื่ออะไรก็ตามแต่ท่านนะคะ เราจะต้องกล้าที่จะเดินออกมา กล้าที่จะช่วยเหลือตัวเอง กล้าที่จะบอกว่าฉันจะไม่ทนกับสิ่งนี้อีกต่อไป กล้าที่จะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งในสังคมนี้และต้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยนะครับ เธอพูดถึงความกล้า
ใช่
MT16 ครับนิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ที่บริเวณกลางเวทีครับ คำถามนะครับ ประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการใช้สื่อโซเชียลมากที่สุดในโลก ถ้าคุณได้เป็นนางสาวไทย คุณจะใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอคอนเทนต์อะไรให้โลกรับรู้ จงแสดงวิสัยทัศน์ เชิญครับ
ค่ะสำหรับต้านะคะ ต้าก็จะนำสถานที่ท่องเที่ยว ผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านในชุมชน มาไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่ใช่แค่ไลฟ์โพสต์แชร์ทำทุกอย่างเลยค่ะ ตอนที่ต้าไปอำนาจเจริญ ต้าไลฟ์ขายของของชาวบ้าน 1 ชั่วโมง ได้เงินเกือบ 20,000 บาท เพราะฉะนั้นแล้ว 1 ปีในตำแหน่งนางสาวไทย ต้าจะพัฒนาเศรษฐกิจไทย ในฐานะทูตวัฒนธรรมคนใหม่อย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โห เสียงกรี๊ดดังทั่วฮอลล์นะครับ อินเทรนด์มากกับการไลฟ์ของเธอ
ใช่ค่ะ
เอาละครับ นี่แหละครับ วิสัยทัศน์ในแบบฉบับของเธอนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เรียนเชิญนะครับ MT06 ครับ MT16
ทุกคนคะ นี่คือวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดกาล หนึ่งในสองคนนี้ค่ะ จะได้รับตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2565 และทูตการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมคนใหม่ของประเทศไทย
และชื่อที่ผมจะประกาศนะครับ คือชื่อของผู้ที่จะได้รับตำแหน่งนางสาวไทย ประจำปี 2565 และทูตการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ส่วนชื่อที่ผมไม่ได้ประกาศ เธอจะได้รับตำแหน่งรองอันดับที่ 1 นางสาวไทยในประจำปีนี้ครับ ถึงเวลาที่เราจะทราบแล้วนะครับ ว่าใครคือนางสาวไทย คนที่ 53 ของไทย
มานิต้า มานิต้า
และนางสาวไทยประจำปี 2565 คือ
MT
MT16 ครับ นิตามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์
ขอเรียนเชิญคุณณัฐพัฒน์คงประพันธ์ค่ะ นางสาวไทยประจำปี 2563 ขึ้นมอบมงกุฎเกียรติยศจากบอสไดมอนด์ค่ะ
Yes. Congratulations.
วินาทีแห่งความภาคภูมิใจค่ะพี่อาร์ม
ใจเลยนะครับ นางสาวไทยของเรานะครับ คุณนิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ครับ เพราะฉะนั้นรองอันดับที่ 1 นางสาวไทยนะครับได้แก่ MT06 มุกอัญญพัฒน์ปิติประจักษ์วัฒน์นะครับ และขอเรียนเชิญท่านต่อไปนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ อีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของนางสาวไทยเลยนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ 2 และ Miss International 2019 ได้มอบช่อดอกไม้จาก Floor Design
ขอขอบคุณคุณบินสิริธรลีอาราม วัดค่ะ
ครับ ผมจะขอเชิญนางสาวไทยคนใหม่ ได้เดินอวดโฉมให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพอีกครั้งหนึ่งครับ เชิญครับ ขอเชิญน้องนิต้านะครับ นางสาวไทยคนใหม่ของเราขึ้นบัลลังก์ประจำตำแหน่งครับ
เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวไทยประจำปี 2565 อีกครั้งหนึ่งค่ะ
นิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์
และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ขึ้นมามอบรางวัลนะคะ ให้กับสาวงาม และขอขอบคุณป้ายรางวัลสวยๆจากโกสตาร์ค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดอีก 23 ท่านนะคะ